สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับ วันอังคารที่ สิบเก้า กันยายนนะครับ สิบแปดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีครับ เราดูภาพรวม XAU ภาคค่ำนะครับ ก่อนอื่นดูคำถามพวกเรานิดนึงนะครับ เมื่อกี้ของคุณตั้มนะ ถามตัว บี ซี นะครับ buy ไว้ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับ ถือได้ถึงไหนนะ ผมคิดว่ามันน่าจะติดอยู่แต่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ ตัว XAU นะครับ ของคุณก็จินะฮะติด sell หนึ่งเก้าสองแปด ถือก่อนได้ไหมนะครับ ผมคิดว่ามันจะย่อไม่ถึงนะครับ ก็ถ้ามันย่อมาแถวประมาณ หนึ่งเก้าสามหนึ่งสามศูนย์ เนี่ย ควรจะ buy ขึ้นไปก่อนนะ แล้วก็ไป ที พี เมื่อ อ่า มันขึ้นไปทาง หนึ่งเก้าสามเก้า หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง นะครับ เราอาจจะต้องเฉลี่ยต้นทุนก่อน เพราะว่าคิดว่ามันไม่น่าจะย่อถึงทุนนะ คือเมื่อเช้าเนี่ยถ้าผม เราให้ buy กันไปถูกไหม นะครับ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนนะ นะครับ XAU นะครับ คาดว่าระหว่างวันย่อได้แถวแถวประมาณ สอง หนึ่งเก้าสองเก้า หนึ่งเก้าสองเจ็ด นะครับ แต่คาดว่าจะยังยืนเหนือ หนึ่งเก้าสองสอง ได้นะ คือผมคิดว่ากลางวันมันแค่ย่อนะ นะ ถ้ามันย่อน้อยๆเนี่ยไม่หลุด สองเจ็ด เนี่ยมันน่าจะขึ้นมาทาง สามเก้า หรือ สี่สิบสี่ นะ เดี๋ยววัดให้ดูว่ามาไงนะ นะครับ แล้วก็เมื่อเช้าเลยเนี่ยของคุณปูกรพัฒน์บอกว่า บี ที ซี ไปทางไหนนะครับ ก็คาดว่าเราต้อง buy นะ นะครับ เมื่อเช้าเนี่ยให้ buy ไปแถวแถว สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อย สองหมื่นหกพันหกร้อย นะ แล้วก็คาดหวังว่าจะขึ้นไปทาง สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย ถ้าขึ้นไปตรงนี้เป็นการเด้งนะครับ แต่ถ้าขึ้นเหนือ อ่า สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ค่อยถือดูข่าวทุ่มสาม ทุ่มสามสิบนะครับ คืนนี้เรามีข่าวทุ่มสามสิบนะครับ ก็ สำหรับ บี ซี ก็มอง buy นะครับ ทีนี้เมื่อกี้ผม นะ ผมก็แคปอัปเดตไปล่าสุดนะครับ อ่า สองอันก็เป็นตัว XAU แล้วก็ตัว บี ซี นะครับ บี ซี ก็เมื่อกี้ไปติดแล้วนะ มาติดอยู่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ก็เริ่มถอยมา แต่ถ้าเขาถอยลงมาย่อลงมาไม่หลุดตัว ไฮที่เขาขึ้นไปนะ นะครับ แถวแถวประมาณ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย เนี่ยผมคิดว่าเราอาจจะบายสั้นๆขึ้นไปอีกทีนะ แล้วก็ไป ที พี เหนือ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ทิศทางเป็นยังขึ้นอยู่นะครับ มันขึ้นไปถึงไฮสามแล้วมันก็ถอยลงมานะ ก็ถ้าเราบายก็โซนรับประมาณนี้แล้วกันนะ นะครับ สองเจ็ด สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย สองหมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับ สำหรับคนที่ถือมาตั้งแต่เมื่อเช้าบายเมื่อเช้า จะลองถือดูก่อนก็ได้นะ แต่ว่ากันทุนไว้นิดนึงก็ดีนะครับ อีกการหนึ่ง XAU นะ XAU ก็ ผมคิดว่ามันยังขึ้นไม่สุดนะครับ คือถ้าดูวงจรก่อนหน้านะ มันมีการยก high ยก low มาจาก หนึ่งพันเก้าร้อย ใช่ไหมครับ มันมีกลับตัวจากโซนนี้ลงมา พอกลับตัวมาเสร็จนะครับ มันมีการยกขึ้นไปยก high ยก low ยก high ยก low เนี่ย คือถ้าดูตามสัดส่วนเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะยังขึ้นมาทาง หนึ่งเก้าสี่ศูนย์สี่ห้า ก่อนก่อนพักนะ คือถ้ามันจะพักจริงๆนะฮะ อ่า มันจะมีตัวเลขตอนทุ่มสามสิบนะ นะครับ ถ้าตัวเลขตอนทุ่มสามสิบเป็นบวกกับดอลลาร์นะ นะครับ XAU มีโอกาสจะพัก แต่ถ้าดูตามแนวโน้มตรงนี้ผมคิดว่า มันยังเหมือนจะขึ้นต่อได้นะครับ เมื่อกลางวันเขาทำ low ไว้ที่ประมาณ หนึ่งเก้าสองเก้า นะ ถ้า ก่อนตัวเลขมันออกตอนทุ่มสามสิบเนี่ย มันยังยืนเหนือตรงนี้ได้อยู่คาดว่ามันจะเด้งขึ้นไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวตอนตัวเลข ทุ่มสามสิบออกผมอัปเดตอีกทีแล้วกันนะ แต่เบื้องต้นเนี่ยมองว่า ถ้าเราถือหน้า buy อยู่ต่ำกว่า หนึ่งเก้าสองเก้า พอจะถือขึ้นมาได้ นะครับ ถ้ามันไปติดอยู่ประมาณสัก หนึ่งเก้าสี่ห้า มันอาจจะมีพักนะครับ เวลาพักเนี่ยอาจจะย่อมาลงมา สามสิบ แล้วก็เด้งไปไม่ผ่าน สามสิบเก้า แล้วก็ถอยลงมา แต่ว่าอันนี้มันเป็นช็อตต่อนะ ผมผมแค่คาดการณ์นะ แต่ว่าตอนนี้ถ้าถามภาพหลักมันน่าจะไปไหนก่อน มันน่าจะไปขึ้นก่อนนะ นะครับ อันนี้ผมแคปมาให้ดูเดี๋ยวผมไปวัด กราฟล่าสุดให้อีกทีแล้วกันนะ นะครับ ก็อันนี้เป็นกรณีศึกษาแล้วกันนะครับ ผมดูบน เอ็ม ที ไฟว์ นะครับ อันนี้เป็นกราฟของ XAU ใน Time Frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ จุดต่ำสุดของรอบคือประมาณนี้นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย นะ ก่อนหน้านี้ลงมาหลายวัน นะครับ แล้วก็มียก high ยก low กลับมาใน สองสาม วันทำการนี้นะฮะ ทีนี้ลักษณะของการเคลื่อนที่เนี่ย เมื่อกี้ผมเขียนเป็นอักษรไป เดี๋ยวผมจะเขียนเพิ่มให้ดูคร่าวๆแบบนี้นะ นะครับ เมื่อเขาเปลี่ยนแนวโน้มก็คือเขาเบรกตัวเส้นแนวโน้มแบบนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับ เขาเริ่มกลับตัวนะครับ ตรงนี้เป็น low แรกนะครับ ยก high ยก low นะครับ แล้วก็ขึ้น high ถัดมา high สามอยู่นี่ นะครับ ขึ้นหนึ่งย่อสองขึ้นสามนะครับ แล้วก็เมื่อวานย่อสี่ไปแล้วนะครับ ขึ้นห้าอยู่ ตอนนี้กำลังจะ เราเทรดอยู่ในที่ทางห้านี่นะ นะครับ ทีนี้เรา วิธีวัดเป้าหมายเนี่ย เราวัดเป้าหมายนะ อ่า ที พี ห้า เนี่ย ถ้าวัด ที พี ห้า ผมต้องรู้ตำแหน่งของ low สองนะ high สาม แล้วก็ low สี่ เราจะได้ ที พี ห้า นะครับ วิธีการวัดเราใช้ไปบนนี้ นะครับ อ่าเขาเรียกว่า extension นะครับ อันนี้นะ คลิกสามจุดนะครับ คลิกตำแหน่งแรกก็คือ low ศูนย์ high หนึ่ง นะครับ แล้วก็ลากมาวางที่ low สอง นะครับ ถ้าดูสัดส่วนเนี่ย สัดส่วนถัดมาจะอยู่ประมาณสักหนึ่งเก้า นะครับ หนึ่งเก้าสามเจ็ด นะครับ แต่ว่าเวลาเรา อยากรู้ตำแหน่งขึ้นห้าเนี่ย เราต้องวัดตำแหน่งใหม่ก็คือตรงนี้ low สอง high สาม แล้วก็ low สี่ เพื่อจะได้ เป้าหมายของขึ้นห้านะครับ ลักษณะของขึ้นห้าเนี่ย ถ้าตรงนี้เราเทียบจากสองไปสามนี่ นะครับ คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับ ถ้าสัดส่วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันก็จะวิ่งมาโซนประมาณนี้นะครับ สี่สิบ แล้วก็ สี่สิบห้า นะ นะครับ แต่ว่าในสัดส่วนของ คลื่นย่อยเนี่ยนะครับ มันจะอยู่ มันจะขึ้นไปทีละโซนนะครับ นะ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ไฟโบ ห้าสิบ หกจุดแปด นะครับ ถ้าเป็นตัวเลขนะครับ สามสิบ นะครับ สาม สามหนึ่ง สามสาม แล้วก็ สามห้า ตอนนี้เขาขึ้นไปแตะอยู่ประมาณ สามหก แล้วนะครับ แต่ถามว่ายังมันจะขึ้นต่อได้ไหม ผมคิดว่าไปได้นะ เพราะว่า ดูแล้วเนี่ยถ้าไอ้ที่กำลังจะย่อมาเนี่ยเขาย่อไม่หลุด low ของเมื่อกลางวันเนี่ย ผมคิดว่าเขาจะขึ้นไปต่อ ฉะนั้นถ้าใคร buy ไปแล้วนะครับ ถือดูก่อนแล้วกันนะ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวหลังข่าว ตอนทุ่มสามสิบถ้ามุมมองเปลี่ยนอัปเดตทีกันนะครับ ภาพเป็นแบบนี้แหละนะรูปเดียวกันกับที่ กับที่ส่งไปนะ อันนี้เลยอันนี้เลยอ่ะอันเดียวกัน นะครับ ทีนี้ถ้ากรณีที่เขาขึ้นไปติด ขึ้นไปติดแนวต้านตอนทุ่ม สามสิบเนี่ยนะ เวลาเขาจะพักเนี่ยเขาก็น่าจะพักลงมาที่ทางนี้ นะครับสมมุติว่าเขาไปทำไฮไว้ที่หนึ่งเก้า นะครับสี่ห้านะแล้วติดเนี่ยเวลาเขาย่อเนี่ยมันมีโอกาสที่จะย่อเป็นลักษณะของการ sideway down แบบนี้ลงมานะครับเวลาเราวัดแนวย่อเราจะวัดโลกขาใช้ high สุดท้ายนะครับถ้า high ท้ายอยู่ประมาณสี่สิบสี่ สี่สิบห้าเนี่ยเราน่าจะเห็นเขาลงมาแบบนี้ นะแล้วก็จะมีเด้งนะการจะลงมานะตัวเลขที่เขียนไปเมื่อกี้นะครับถ้าทิ้งขาแรกมาไม่หลุดสองเก้าอ่าสองแปดตรงนี้นะ เขาน่าจะเด้งไปประมาณสักสามเก้า นะครับถ้าเด้งไม่ผ่านสามเก้าก็จะถอยมาต่อ สองสามหรือ หนึ่งแปดนะต้องตามดูนะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยผมแค่คาดการณ์ว่ามันมีโอกาสจะถอยมาแบบนี้นะครับฉะนั้นก็ไอเดีย XAU ภาคค่ำนะมองว่า มันมีโอกาสที่จะยังพอจะ ย่อไม่หลุด สองเก้า แล้วก็ค่อย new high ไปทาง สี่ศูนย์สี่ห้า นะครับถ้ามุมมองเปลี่ยนอัปเดตทีนะนะครับไอเดีย XAU ภาคค่ำสวัสดีครับ